สวัสดีจ้า มื้อนี้อยู่กับช่องท่อนแก้วพาเพลินเด้อจ้า มื้อนี้ตอนนี้เฮาอยู่ที่ตลาดเช้าเด้อจ้า ตลาดเช้าเวียงจันทน์ เฮากำลังสิพาไปซื้อตั๋วรถเมล์ รถทัวร์เด้อจ้า ไปหนองคาย จากเวียงจันทน์ไปหนองคายเด้อจ้า
ไฟแดง นี่ หม่องซื้อตั๋ว ซื้อตั๋ว บริการฟรี ตอนนี้เฮากำลังซื้อตั๋วเวียงจันทน์หนองคายเนาะจ้า
มื้อหนึ่งก็สิมีสี่เที่ยว เที่ยว 7 โมง 10 โมง บ่าย 3 6 โมงเด้อจ้า ราคาตั๋วก็ตกคนละ 30,000 กีบ สองคนก็ 60,000 กีบเด้อจ้า ตกเป็นเงินบาทนะคนละ 65 บาทเด้อจ้า หลังจากเฮาซื้อตั๋วแล้ว เฮาก็สิมาย่างไปหาซื้อของกินเด้อจ้า ไปเบิ่งว่ามันมีอิหยังแหน่ ตรงนี้ก็เป็นหม่องย่างเข้าไปสถานีรถเมล์หม่องที่เฮาสิขึ้นเนาะจ้า
ตอนนี้เฮากำลังมาหาซื้อหนังควายเนาะ ร้านหนังควาย บอย มาเบิ่ง โลเท่าใดเกาะ
ควาย 50 ลดให้อีหล่า 45 โลละ 100 บาท
โลละ 100 บาท
เอาไหม กำไร 2,000
โล 100 เอาเท่าไหร่
แห้งๆ นะคะ
3 โลแล้ว
เออ 3 โล เอา 3 โล
เฮ็ดถุงละโลอะ เฮ็ดถุง 2 โล
เฮ็ดถุงละโล
เฮ็ดถุงละโลเนาะ
แม่น เอาไปฝาก
เอาไปต้อน
ฮ้านข้าวจี่
เด้จุ่มจี่
ฮ้านข้าวจี่ โอ้ย หลายฮ้านอยู่ นี่ก็ฮ้านหนังเค็ม
ได้หลายว่าอย่างสาว
ข้าวจี่ปาเต้ ขอถ่ายรูปแหน่
ก้อนละ 20 บาทเด้อ ก้อนละ 8
โอ้ ก้อนละ 8 กาแฟลาวบ่มีบ่ะ
อันใด
กาแฟลาวเฮาน่ะ
กาแฟลาว กาแฟดาว
กาแฟดาว เท่าใดแม่ กล่องละ ใหม่ๆ เลยบ่นี่
ใหม่ๆ รับประกันเลย
หลังจากเฮาซื้อตั๋วแล้ว เฮาไปซื้อของใช้ของกินเนาะ เฮาก็บ่ได้ย่างไปเบิ่งร้านค้าหลายอย่าง แต่เฮาย้านบ่ทันรถทันเวลาหั้นนะ ตอนนี้เวลาเฮาขึ้นเนาะ ขึ้นเที่ยว 10 โมง
ตอนนี้เราก็ออกมาจากสถานีแล้วเนาะ กำลังสิไปหนองคาย เราก็สินั่งรถเมล์ไป ตอนนี้เรากำลังจะข้ามไปฝั่งไทยแล้วจ้า ตรงนี้เป็นที่อัตราแลกเปลี่ยนเงิน
ตรงนี้ก็สิเป็นหม่องกรอกข้อมูลเด้อจ้า ข้ามมาทางด่านไทยแล้วเด้อจ้า มื้อนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่องท่อนแก้วพาเพลินแหน่เด้อจ้า